สบายดี สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อ แม่เลี้ยงเดี่ยวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่เลี้ยงเดี่ยว channel เด้อพี่น้องเด้อมาละ ผู้ไปแล้ว มื้อนี้เนาะ โอ้ยสาวผู้ไทยแหละ เลื่อน ไปเห็นคลิปคลิปดีเนาะกำลังดังอยู่ใน TikTok และก็ดังอยู่ใน ลูกกระโหวดไลน์เนาะ สาวผู้ไทยเลื่อนไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่ กำลังโด่งดังอยู่ทางโลกโซเชียลบ่ว่าจะอยู่ใน TikTok แล้วก็อยู่ใน อ่า อยู่ใน YouTube เนาะ อุ้ยสาวผู้ไทยรถเห็นแล้วมันแค้วแล้วก็มันไส้เนาะเขรม หิวขี้พี่น้องขออนุญาตนำ เอฟ ซี เนาะ คอยรถ แบบ เฮ้ยแบบเห็นคลิปแล้วแบบมันไส้แทน พี่น้องทางฝั่งไทยเลยเนาะ เขรมเนี่ยนี่คนนี้
ไหนไอ้กันน่ะ ไอ้กันอยู่ไหน
หิวขี้ว่าอะไร
กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้
จอมกันจอมพลังจะเอารถขี้มาว่าซั่น
ไหนมึงว่าจะเอารถคน
หิวขี้โอ
มา ไหนไม่เจ้อไม่เห็นเลยเนี่ยกูมาถึงแล้ว
ยวะ สาวผู้ไทยเห็นแล้วสาวผู้ไทย
ไหนไอ้กันน่ะ
เป็นสัตว์
ไอ้กันอยู่ไหน
สาวผู้ไทยกำลังสินึ่งข้าว
กูว่าจะมาเจอไอ้กันจอมพลังไอ้
สาวผู้ไทยว่าสิบ่เว้าแหละนะสาวผู้ไทยเลื่อนไปทางใดก็เห็นเนาะคลิปเขรม หิวขี้ <laughs> โอ้ยจังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยฝากพี่กันจอมพลังเนี่ยเด้อฝากพี่กันจอมพลังเอา ไปหลายๆขันโลดเนาะสาวผู้ไทย อืมเป็นสัตว์ มันไส้แทนเนาะหึ่นว่าแล้วก็หึ่นแทนพี่น้องฝั่งไทยเนาะมาเห็นคลิปนี้คือมาท้าทายคักแท้เนาะพี่กันจอมพลังเด้อเอาไปหลายๆจัดไปเลยไปอันถวายให้เลยเนาะเอาไปจัก สิบขันซาวขันนี่เนาะไปจักสี่ห้าสิบขันนี่เนาะ เอาไปแล้วก็ สาวผู้ไทยขออะนะขอแบบ เอาหัวฉีดยิ่งใหญ่หัวฉีดแห้งๆเนาะ เอาไปซีดให้ เขมกินนะเนาะพวกเขมกินนะคือมาหิวโหยแท้เนาะเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเกิดมาได้ท้องพ่อท้องแม่ก็เนาะ เพิ่งเคยเห็นเขม หิวขี้อ่ะกูยเนาะสาวผู้ไทยก็ขออนุญาตนำ เอฟ ซี ที่กำลังกินข้าวเด้อที่ผ่านกำลังผ่านมาเห็นคลิปสาวผู้ไทยเนาะมันแบบอดบ่ไหวอีหลีสาวผู้ไทยว่าสิบ่ออกมาเว้าบ่ออกมา เว้ามาพูดหยังแหละนะกับเขมนี่แต่สาวผู้ไทยเห็นแล้วแบบ อดบ่ได้อีหลีเหลืออดเหลือทนอีหลี <laughs> เกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นเนาะผู้ใดสิมา ออกมาแบบว่าหิวขี้ <laughs> <laughs> โอ้ย ว่าแล้วอยากหัว ทั้งโมโหทั้งอยากหัว โอ้ยเนาะ ฝากพี่กันจอมพลังเนาะ เอาไปจักห้าสิบคันนี่เนาะ เอาไป เอ่อ เอาไป อัน อิหยัง เอาไปถวาย เอาไปถวายให้พวกเขมน่ะหิวขี้ <laughs> กลับไปประเทศบ่มีเวียกเฮ็ดงานทำบ่เนาะ เกิดอาการหิวขี้ <laughs> โอ้ยเนาะ มาออกมาประท้วงบ่ว่าจะเป็นออกมารื้อ อ่า รื้ออันลวดหนามมาจับเนาะ ที่อันทหารฝั่งไทยเพิ่นเอามากั้นรั้วอ้อมไว้เนาะ กะพากันมา <laughs> มาดึงมาตัดออกเนาะ โอ้ย จะแม่นสัตว์พยศคักเนาะ บ้านชาวไทยก็คือพยศก็คือแบบขวางอะนะ <laughs> ว่าว่าขวางคักเนาะ แบบขนาดทหารฝั่งไทยเพิ่นเอาเหล็กลวดเหล็กหนามมากั้นก็ยังบ่อยู่ มาพากันออกมาประท้วง ออกมาตัดลวดหนามดึงออกตะพึดตะพือ <laughs> ถ่ายลงโซเชียล <laughs> อดอัวอดเก่ง โอ้ยเนาะ สาวผู้ไทยเห็นแล้ว อื้อ หมั่นไส้แฮงเด้ สินึ่งข้าวเนาะพี่น้องนี่ กำลังสิดึงนึ่งข้าว เลื่อนผ่านมาเห็นเนาะ ก็เลยบ่ได้ ยังบ่ทันนึ่งซ้ำ สาวผู้ไทยหมั่นไส้แฮงอีหลี <laughs> โอ้ย บ่อยากคิดสภาพเนาะ ให้พี่กันจอมพลังเอาไปจักห้าสิบคันนี่เนาะ เอาหัวฉีดแฮงๆ ฉีดใส่นี่เนาะ จั่งสิหิวอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ มาเลย มาเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็น ยังบ่แล้วบ่โทอยู่บ่เนาะ เอฟ ซี ฝั่งไทย ชาวผู้ไทยขนาดเป็นคนลาวเลยเนาะ ยังหมั่นไส้กับการกระทำของเขมนะ ของเขมที่ทำแบบนี้นะ <laughs> ออกมาอยากหิวขี้ <laughs> โอ้ย จัดเพิ่น จัดให้เพิ่นแน่เนาะ ถ้าว่า เอฟ ซี ถ้าว่าบ่พอเนาะ ส้วมบ่พอหรือว่าอุจจาระบ่พอก็มาเอาอยู่พี้เด้อ มาเอาอยู่บ้านชาวผู้ไทยฝั่งลาวนี่ หลายพี่น้อง ชาวผู้ไทย <laughs> ชาวผู้ไทยให้ฟรีๆเลยเนาะ <laughs> เอาไปอัน เอาไปถวายให้พวกเขมเนาะ <laughs> พวกเขมหิว หิวอุจจาระ โอ้ย หยังเนาะ ก็แบบว่า ก็ฮู้อยู่เนาะว่าเป็นของที่สกปรก แต่ว่า <laughs> พวกเขมบ่ฮู้หยังเลยเนาะ <laughs> โอ้ย หิวขี้ว่าซั่น จัดให้เลยจัดให้หนักๆเลยพี่น้อง จะ เอฟ ซี หรือว่าอยากให้ฝากเนาะสาวผู้ไทยฝากให้พี่กันจอมพลังจัดให้เขรมหนักๆเลย ออกมาเรียกร้องออกมาประท้วงหิวขี้ว่าซั่น <laughs> กูเบิดคำสิเว้าเนาะก็จั่งใดก็สาวผู้ไทยก็ฝากเป็นกำลังใจให้อ่าทหารฝั่งไทยและก็ เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะฝากกำลังใจไปให้น้องสาวไทยทุกๆคนทุกๆท่านให้ผ่าน <laughs> ให้ผ่านเรื่องแบบนี้เนาะเรื่องเลวร้ายแบบนี้อันว่าเรื่องจักว่าสิเรื่องจั่งใดเรื่องปวดหัวเนาะกับเขรมนี่ไปให้ไปได้เนาะให้ผ่านไปได้ด้วยดี <laughs> สำหรับคลิปนี้สาวผู้ไทยก็ออกมาระบายอารมณ์ก็ว่าได้เนาะเห็นแล้วมันหมั่นไส้แทนเนี่ยพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยเนาะหมั่นไส้แทนสาวผู้ไทยเกิดมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นว่าไผสิออกมาประท้วงหิวขี้แบบนี้ <laughs> อุ้ยจัดให้เพิ่นหนักๆเอาหัวฉีดแรงๆเฮ็ดโลดพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ว่าสิผังลวดหนามบ่ว่าสิอิหยังแบกไม้แบกไม้ใหญ่ๆมาโชว์กล้ามเออขึงขังว่าเจ้าของเก่งเจ้าของกล้าว่าซั่น สั่งประเทศไทยพากันลักลอบเข้ามาประเทศไทยว่าซั่นโอ้ยเนาะสิแม่นซาดอ่ะสำหรับคลิปนี้สาวผู้ไทยก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เนาะ <laughs> คือแบบมันเกินสุดเกินทนสาวผู้ไทยจะบ่เว้าแล้วนะเนาะก็ประมาณนี้แหล้วเนาะก็จั่งใดก็ขอให้พี่น้องฝั่งไทยสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้พี่น้องฝั่งไทยทุกคนทุกท่านเด้อนะกำลังใจให้อ่าพี่ๆทหารฝั่งไทยเนาะ <laughs> ให้ให้รับมือกับเขมให้ได้ มาไม้มาไม้ไหนก็เอาไม้นั้นเลยเนาะเว้ากันดีๆบ่มัก <laughs> มักมักกินขี้มักมักลิ้นของสกปรกก็จะของสกปรกให้เนาะเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ฝั่งไทยเด้อสู้ๆเนาะ <laughs>